ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ซุหม่องซุบ่อนนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 28 ครับ ตุลา 2568 ครับพี่น้องเด้อ ได้งัวสาวน้อยมาคู่หนึ่งครับพี่น้อง มาใหม่เด้อครับพี่น้อง มื้อวานนี้ขายดีครับ ญาติกันเลยครับ ผู้ซื้อว่าบ่แพง แต่ผู้บ่กล้าซื้อว่าแพง บ่นะว่า เห็นคอมเมนต์มาอยู่ ขายบ่ยากครับพี่น้องเด้อ นี่ได้มาใหม่ครับพี่น้อง อยากได้อีกอะโทรหาผมเด้อครับ อำเภอนาเชือก สารคามเด้อ เดี๋ยวผมแล่นส่งให้เลยครับ นี่ได้มาใหม่ครับ นี่เบิ่งตัวแรกกันเลยครับ สนเข้าเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเสียกไหม หูดีทั้งสองเลยครับ ได้เครื่องดำเครื่องบดครับ นี่ พิกัดกับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ ลืมบอกที่อยู่ครับ นี่ตัวนี้ครับ แดงดีแดงเข้มดีอยู่ครับ สนเข้าเรียบร้อย ได้เครื่องดำเครื่องบดครับ เบือเรื่องย้อนโอนต้นดี เมื่อประมาณ 6-7 เดือนนะพี่น้องเด้อ นี่ความสูงตัวน้อยนี่ก็สิประมาณ 90 เซนเมตรหนึ่งนี่แหละ เปิดราคาไว้ 6,900 เด้อครับ พี่น้องเด้อ นี่ ตัวนี้ครับ นี่งามๆครับ คอขาดำ มีบือมีลึงนะครับ นี่ 6,900 ครับ มาเบิ่งตัวที่สองครับ ตัวที่สองก็สิสูงกว่าประมาณเมตร 10 เมตร 20 ครับ นี่ เบิ่งเลยครับ นี่ เคียงดีทั้งคู่ครับ เอาไปไว้นำกันโลด งัวคอกเดียวกันครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ 7,500 ครับ นี่ นี่ครับ นี่คันเอาคู่นี้นี่ 14,000 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อครับ พี่น้องเด้อ นี่ คันเลยอีสานไปกะ คันมีเวลาก็ส่งให้ได้อยู่ครับ คันบ่มีเวลาก็ไปบ่ได้ครับ แนะนำเบิ่งฟาร์มใหญ่ๆเขาเด้อครับ เขามีรถแล่นเป็น 10 คันพุ้นครับ นั่นล่ะ เขาแล่นได้ทั่วประเทศครับ กับผมนี่เฮ็ดผู้เดียวครับ แล่นเองส่งเองครับ บ่มีเวลาปานใดครับ คันไปทางไกลฮอด 2 มื้อ 3 มื้อก็บ่มีเวลาอยู่บ้าน บ่มีเวลาหางัวครับ นั่นล่ะ เป็นจั่งล่ะ เว้าตามนั้น ถ้าให้เบิ่งเล่นๆไปพี่น้องเด้อ เบิ่งเล่นไปเพื่อความบันเทิงครับ นั่นแหละ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ โทรมาหลายอยู่ ภาคกลาง ภาคเหนือก็ได้ ภาคใต้ก็โทรมา ครับ ขอบคุณหลายๆครับ นี่ผมว่าไปเลี้ยงไปทอมพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงทุนหลาย สงกรานต์เดือน 6 เดือน 7 ก็ได้ทับต้นตัว เลี้ยงดีๆมันสมบูรณ์ครับ นี่เขาแล้วปล่อยเกี่ยวเขานี่มันเป็นตัวใหม่ตัวงัว ก็ถือว่าบ่จ่อยบ่อ้วนเด้อครับ ก็ถือว่าได้อยู่ โคนอ่างลางดีอยู่ขนาดงัวน้อยก็ได้ นี่ หูดีดีครับ เป็นเสียกเด้อพี่น้องเด้อ บ่วนเด้ บ่เกี่ยวเด้ เขาเจ้าสนเข้าท่าหน่อยแต่เบิ่งแล้ว ตัวนี้ 6,900 ครับ ตัวพุ่น 7,500 ครับ แล้วเอาคู่นี้ 14,000 ครับ ส่งให้เลย ส่งให้ฟรีครับ นี่ครับ เอาไปเลี้ยงไปท่อมพี่น้องเอ้ยเนี่ยงบหน่อยทุนหน่อย สิไปซื้อ 40,000 50,000 แสนสาหัสเกี่ยวกับบ่ไหวหรอกซุมื้อนี้ครับ เอาส่ำนี้ละไปเลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงมันอ้วนแล้วก็ขายหมื่นกว่าบาทก็ได้ บ่ได้ยากเด้ครับ นี่ครับ แดดกำลังส่องพอดี 6 โมง 7 โมงครับพี่น้องเด้อ นี่ ถือว่ามีบือมีเรื่องครับ กลางไปหาใหญ่เด้อครับพี่น้อง เป็นลูกงัวใหญ่เด้อครับ บ่แม่นงัวไทยกระจ้อนนี่ครับ งัวใหญ่อยู่ครับ มีบือมีเรื่อง แข้งดำเปื้อๆทั้งคู่เลยครับ นี่ อบต. ยาเด้อ หน้าเขียก <laughs> มักอีกก็โทรหา คนบ่อึดเงิน นี่แล่นส่งให้เลย สบายสบาย ขอบคุณหลายๆครับ มื้อวานเด้อครับ ที่รับไปเลี้ยง สุดยอดครับ นี่ครับ เบิ่งเล่นๆไปพี่น้องเด้อ เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปครับ มักกะจั่งโทรหาครับ บ่ได้ว่ากันครับ สบายสบายครับ ผมก็ถ่ายเล่นอยู่เสียซุมื้อ มีตัวเดียวผมก็ขายตัวเดียว มีสองก็ขายสองครับ บ่ได้ยากครับ สบายสบายครับผม ก็ขอขอบคุณด้วยครับ ที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ ครับผม ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ